สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้สิมาทำสวนจ้ะ <laughs> มื้อนี้สิมาเฮ็ดสวนจ้ะพี่น้องเฮ็ดสวน ยามช่วงบ่ายเนาะ เบิ่งว่าสิมาเฮ็ดสวนมาเฮ็ดอีหยังเนี่ยจ้ะก่อนกลับเมืองไทยนี่ ต้องทำความสะอาดอะไรมั่งดูแลดอกไม้แล้วก็ผักไทยนั่นแหละจ้ะมาตอน แรกๆก็ต้องมากวาดขยะใบไม้อยู่นี่ก่อนจ้ะ เนี่ย ใบไม้มันหล่นจากต้นเนี่ย ก็สิไปถิ่มในป่าพุ่นแหละให้มันเต็มซะก่อนเนี่ยต้นอันเนี่ยเจ้าประดับ ใกล้ๆวันคริสต์มาสเขาเจ้าไปประดับตุ ประดับบ้านพี่น้องหล่นหลายหลายช่วงนี้ หน้าร้อนเนาะ กินสตรอเบอรี่ไปนะ ซื้อมือนั่นแหละ กล่องละ25คน อ๋อกุ้งหนึ่ง โอ้ยเบคอนเสร็จแล้วพี่น้องที่เจ้าเบิงว่าน้ำมันมาจากเบคอนมันจะไม่ให้คนอ้วนได้ไงเนาะ น้ำมันมาจากเบคอนเยอะมากนะ เพราะว่าเอมม่าใส่น้ำมันน้อยเดียวเดี๋ยวเพื่อว่าไม่ให้ติดกระทะที่จริงไม่ใส่ก็ได้แต่ว่ากระทะแม่เอมม่ามันหมดคุณภาพแล้วจ้ะ มันเทฟลอนมันไม่มีแล้วเนาะก็เลยต้องใส่นั่นแหละจ้ะเดี๋ยวได้เงิน YouTube ก่อนถึงจะซื้อ <laughs> นี่นะโอ้ย กรอบๆน่าอร่อยไหมคะ ทีนี้เราก็จะเอา ตรงนี้เราก็จะเอาน้ำมันจากเบคอนใส่น้อยนึงนะจากขนาดใส่เนยไปแล้วเพราะให้มันหอมจ้ะ แล้วก็คนๆน้อยนึงก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะอาอีลาเล่าแบบนี้นะ
เอมม่าก็ชอบเบเกลกับสปาเกตตีค่ะไม่สปาเกตตีค่ะ แล้ว เอมม่าไปวิสที่เราตอนนั่งรู้ไหม
ไปค่อยๆถือลูก กินข้างนอกนะไม่ใช่ข้างใน
ค่ะ แล้วก็เอมม่ากับพ่อนั่งนี่ เอมม่าก็นอนนี่ละรอ แล้วก็จะได้เล่น กินตรงนี้ บายบาย
เอ็มม่ามาทำกับข้าวช่วยแม่เออพอแล้วล่ะใส่หลายมันสิไขมันหลายคือแม่ แล้วทัพพีเป็นไม้มาทัพพีเป็นไม้ เออไม่ใช่เอออันไหนก็ได้เออเอามาเลยค่ะ เอาเนื้อใส่เนื้อหมู เนื้อบดเอาหมูบดใส่หมดเลยค่ะ
หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยค่ะ เอาวางนะมีกระดาษอยู่ล่างเทบึบลงเลยนั่น เออมีน้ำกระยามัน อ๋อโอ้ยหักไป <laughs> โอ้ยเอากระดาษออกมาอย่าไปเซ็ตใส่สะพานมันมีกระดาษอยู่ตรงนี้น่ะ เนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้ย เราทำอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละค่ะ หมูอันเป็นหมูในช่องฟีดจ้ะแม่มากก็เลยละลายไมโครเวฟสักก่อนน้อยหนึ่ง
ไม่ต้องลุก
เอ้าโอ้ยแม่ก็บาอยู่ เบิ้งบ่ต้องปิดเลยแม่สิใส่เบคอนเลย เบคอนก่อนนะจ๊ะ
ที่เอมม่าชอบไหม
เออแมนเอ็มม่าบ่ค่อยมักอันบ่แม่นบ่ค่อยมักเอ็มม่าบ่มักเบคอนลมควันน่ะ บางทีแม่เอ็มม่าจะรีบซื้อนะไม่ได้อ่านนี่ลมควันเอ็มม่าก็ไม่กิน เอาเป็นเบคอนธรรมดาจ้ะ นี่ทำวันนี้ทำอะไรกินนี่ล่ะ
สปาเกตตี้
เป็นสปาเกตตี้ติ ภาษาไทยว่าอีหยังเกาะ
มาม่า
บ่แม่นกับสปาเกตตี้นั่นล่ะ
สปาเกตตี้
ภาษานอร์เวย์เด้
สปาเกตตี้
เอาบ่คือกันติ
มา
ภาษาอังกฤษเด้
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ติโอ้บ่คือกันเนาะ นั่นล่ะตัด3ท่อน ตัดใส่ที่จริงเอาว่างกระทะก็ได้เออตัด3ท่อน เบคอนก็เข้าช่องฟิตเอามา ตัด มันละลายไมโครเวฟก็ตัด นั่นละตาม3ท่อนก็พอ อันนี้ ใส่เนยละลายได้ใจมากคนเมื่อกี้นี่
ซุ้ม
ใส่เนยเนาะให้เนยมันละลายแล้วก็พอจะเอาใส่เลย
แล้วก็ใส่เลยเหรอ โอ้ยจะถูกมา
อ๋อก็ยังเอาใส่ไปเลยเดี๋ยวมันเขาก็เคี่ยวเองนี่ล่ะใส่เลย เดี๋ยวมันกับบติดกันดอก อันนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย ให้แม่ตัดให้ดูไหม
เดี๋ยว
มาจับกล้องถือกล้องให้นะ เราไปน้ำ ไปล้างมือก่อนเร็ว ไม่ต้องใส่ซันไลท์ดอกไม่ต้องใส่น้ำยาล้างมือดอก เปล่า นั่นแหละค่ะโอ้ซิบบับบับไปเลย มา ให้เห็นแม่สวยๆเนี่ยมันแม่เห็นหนู
สวย
ตรงนี้แหละ แม่จะทำให้ดูนะคะ
ค่ะ
จับมาเลยค่ะฟาดบุ๊บฟาดบุ๊บเลย
ค่ะ
เนี่ย
เอาเลยเหรอ
ไปเบิดเนาะ ที่กักไทยเอาไว้ แล้วก็คน เดี๋ยวมันก็สิออกจากกันเองอีหละว่าเป็นหยัง หรือว่าถ้ามันด้านออกเขาก็บี้ไปเลย
ตอนที่อันนั้นเสร็จมันเสร็จออฟเลย
เบิ้งกล้องค่ะมันทรายแล้วกล้องนะ อันนี้เซ็ตจังไหน
ตอนที่มันอันนี้มันเสร็จออจะเสร็จเลยเหรอจะได้กินเลยเหรอ
อันนี้แล้วเบคอนแล้วกับทุกอย่างกับเซ็ตอีหลาย โอ้ยไม่ต้องเร่งไฟละ ไปคนเบคอนซอสนั่นแล้วแล้วล่ะ คนเลยค่ะ กระเด็นกระดอนเนี่ยมันเนี่ย ลูกสาวใครทำไมสวยจัง <laughs> มา เอาว่างลงก็ได้แต่ลืมใส่เบคอนลืมราดเบคอนให้เอมม่าเอมม่าก็ลืมเนาะใส่หลายบ่
ไม่
แซ่บได้อันนี้ซีมึงดม
ซ้ำซ้ำซ้ำ
มันบ่แม่นอันลมควัน แซ่บบ่ ฮ้อนโอ้ยเนาะลืมบอก โอ้ยพ่อคือเอาหลายได้นะโอ้ยบ่ดีบ่ดี ไปค่ะไปเลย อัมปะปะ โอ้ยมันจะนั่งได้ไงทำไมไม่เอาม่านออกไม่ก็ไม่งามสิ นี่ มีดอกไม้สวยๆมาตั้งโชว์ด้วยนะคะ
แต่เอมม่าไม่ได้ค่อยชอบเพราะว่าเบคอนมัน hard เอมม่าชอบแต่ตอนที่มันยืด
โอ้ยเอ็มมาบ่มักอันฮารีเกเกสเปร บาสเปรบาคอนโอ้ตีล่ะบ่มักเบคอน มันกรอบตี ก็บ่บอกนะเพิ่นมักแบบมันนิ่มๆนะแม่พี่น้องทอดแล้วยังนิ่มอยู่ เอ็มมาลูกคนไทยใช้ตะเกียบ ส่วนคุณพ่อ ใช้มีดแล้วก็ส้อมจ้ะ เมื่อกี้มันถอดเสื้อ มันแดดบัดนี้มันเริ่มครึ้มเริ่มบดแล้ว ถอด หมากพุ่มมาแม่มาเป็นหมากล้าเลยเด้อ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งจ้ะ จักหน่อยก่อน คุยกับคุณสากับเอมม่าจักหน่อยสิพาลงไปเบิ่ง ดอกไม้อยู่ ห่วยฝนจะไม่ตกบ่เนาะนี่เนาะ เป็นแต่ฝนตกแท้ ปิงยัง นอนเล่นปีก่อนนะจักหน่อยก่อนนะ ว่าจะไม่ทำสวนแล้วนะใกล้กับเมืองไทยแล้วอดใจบ่ได้พี่น้องยังเฮ็ดสวนอยู่มื้อเช้าน้อยนึง อดใจไม่ไหวยังไงก็อยากทำเนาะ แต่ก็ จะไปเก็บต้นไม้ดอกไม้เอามาวางไว้รวมกันไอ้ที่เป็นกระถางนะ เพราะว่าถ้าไม่วางไว้รวมกันเดี๋ยวคุณสาเพิ่นเซียน เพิ่นซีลืมรด ลืมรดน้ำให้เดี๋ยวดอกไม้ จะเดสมอเล่ ยังไม่กลับไทยเลยคิดถึงสัตว์เลี้ยงคิดถึงมัสวิน หนูพุกฝรั่งแล้วก็หนูแฮมสเตอร์เลยได้พี่น้องแล้วก็คิดถึงดอกไม้แล้วไม่รู้ว่าคุณสาจะดูแลให้ดีหรือเปล่า <laughs> น้องเอ็มม่าเอ็มม่ายิ้ม พ่อที่เบิ่งให้เฮาดีบ่ล่ะเฮ้ยเอ็มม่า หืม พ่อลูกกินบ่คุยกันเลย เอ็มม่าคุยกันทุกท่านกับพ่อนะ แซ่บบอลองถามพ่อมึงดู
Er det godt?
Ja.
<laughs> แล้วบัดนี้ตอบว่าแซ่บแล้วก็แล้วแล้วนะบ่ได้เว้าอย่างต่อได้กับลูก ก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่า แม่มากก็เป็นคนพูดมากพูดเยอะอยู่แล้วคุณสาก็เลยไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ย
เออใช่
<laughs> มันว่าเมียเธอคุยอีหยังว่าซั่นคุณสาว่าโอ้ หกบ่จ้ะ พูดน่ะ คุณสาแม่มา ใส่หัวลื่นๆได้ว่าเฮือนหกเรา ทำไมเธอทำบ้านรกจังเลยเมียจ๋าเราว่ะ นี่ตักขี้เถ้าก่อน จะกลับไทยแล้ว เผื่อเวลาแม่เอมม่ากลับไปไทยเผื่อคุณสาอยากปิ้งข้าวจี่นะพี่น้องเผื่อย่างข้าวจี่ คุณจ๋าคุณสาก็จะได้ใช้เตาตรงนี้ปิ้งข้าวจี่เลย นั่นบ่ <laughs> ลงมาเฮ็ดสวนนะคุณสาขี่เกือบล่อ ขี่เกือบล่อออกกำลังกายปูนไปหมู่บ้านเอ็นสวเกน หาคนกลับมา เนี่ยสิเดี๋ยวนี่ไปก่อไฟ อูดยุงรู้จักไหมอูดยุงอ่ะ เมื่อวานนี่ก็ก่อ เบิ่งคุณสาก่อนเด้อ คุณสา เมื่อยแล้วเนาะ เฮ็ดโอบ่ได้แล้วเนาะมื้อแลงนี่ อ๋อ สมิกโอ้
Ja, det var det.
My God. You vind, vet du. Skal jeg hjelpe?
Nei, det var bra.
Vi må boka bukse.
Ja, men det er
Ikke short.
Ja, ja. Sier jeg meg, ja. Ta
แดดยามมื้อแลงแดด2 ทุ่มกว่าจ้ะ
Der, gnagsår.
อ๋ออุ้ย Kanskje boka
Og stram den her.
โอ้โห ยุงกัดพี่น้องไอ้ใส่กางเกง
Og så har
ใส่กางเกงขาสั้น ใส่กางเกงขายาวซะบ่ หินมันกัดขาอ่อนน่ะ รุ่นนี้ยังมีขาอ่อนอยู่นะจ๊ะ วันนี้ก็ทำกับข้าวให้คุณสาเสร็จแล้วก็ อันนอนพักผ่อนหน่อยนึงก็มาลงมาเฮ็ดคือเก่าเราจะพี่น้องมาเฮ็ดสวนคือเก่านั่นล่ะจ้ะแม่แอมม่านะ เก็บยงเก็บหญ้าทำสวนเนาะไม่มีวันสิ้นสุดก็คือว่านั่นแหละจ้ะเหมือนทำโอทีบางอย่างนะจ้ะก็ไม่เคยสิ้นสุด อันนี้ปลูกอันดอกผีเสื้อเนาะบ้านเฮาเรียกดอกผีเสื้อแล้วก็ภาษานอร์เวย์เรียกสแตมูนอะไรจ้ะพี่น้อง สรุปก็ว่าจะปอกก็สันโอ้ยว่าจะปลูกให้เสร็จจ้าสิเสร็จบ่เสร็จทำงานแข่งกับเวลาแข่งกับเวลาอะไร ก็คือจะรีบไอ้จะกลับไทยละจ้ะมื้ออื่นก็จะกลับไทยอย่างนี้ก็จะเลี้ยงรีบปลูกจ้ะอันนี้ขอปลูกกันจักหน่อย จักสีงามบ่งามเลยจ้ะ โอ้ยเม็ดพริกว่าจะเอามาใส่ตรงนี้เม็ดพริกนะ พี่น้องเอ๋ย ไม่ใช่อะไรหรอก เห็นพริกมันเน่าเม็ดนึงก็เลยเอามาปลูก เอามาโรยดูคิดว่าไม่รอดหรอก อาจจะรอดแต่ว่ามันช้าไปสิแล้ว ก็คือมันก็จะหน้าหนาวก่อนเนาะ นอกจากว่าถ้าเขาสวยต้นงามก็เอาไปไว้ในบ้านอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้เซเลอรี่ ให้คุณสาลดให้ คุณสาจะลด ให้หรือเปล่าเนาะนี่พี่น้องเอ๋ย เนาะ อันนี้ก็ผักแพรว ต้นผักแพรวเอาแช่น้ำไว้กำลังเกิดหากเลยนั่น แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมจ้ะ จะขอปลูกกันนะจ๊ะเอาไม้มาเสียบก่อน เสร็จแล้ว ใส่ปุ๋ยน้อยนึงแล้วก็จะรดน้ำ เนียน ต้นสแตมดเนาะดอกสแตมดก็คือบ้านเราก็เรียกว่า ผี ดอกผีเสื้อเนาะจ้ะ กาแม่เอม่าก็รดน้ำเสร็จแล้วก็จะไปไว้บนระเบียง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เอาไปไว้รอตรงนี้ก่อน ได้4กระถางอันนี้ลองดูเหี่ยวแล้วไม่รู้จะ อยู่หรือไป อันนี้เราการปลูกแต่ยังไงก็ต้องปลูกให้เสร็จวันนี้จ้ะไม่เสร็จไม่ได้เพราะพรุ่งนี้กลับแล้ว เมืองลูกพัม บ้านเขาก็เรียกลูกพุ้นบุญพี่น้องลูกพุ้นเนาะ พุ้มหมาภาษาเราเลย โอ้ยเรียกลูกพัมลูกพุ้นละพี่น้อง ปีนี้เขาดกมากอยู่แล้ว รุ่นนี้กินกับเกลือแซ่บ แต่ว่า ให้แก่กว่านี้ก็จะดีเพราะว่าซิมมึงแล้วมัน เม็ดเขายังไม่มียังเม็ดยังขมๆอยู่นะจ๊ะ ดกดก กลับมานี่ไม่รู้จะสุก หรือยังเนี่ย มา ดกมาก นู่นน่ะ พวงหนึ่งนี่ อันนี้เลย พวงนี้นี่ถ้าเกิดว่าลูกใหญ่เต็มที่ได้ฮอต2 โลนี่เนาะเดี๋ยวซิมให้เบิ่งเนาะ เว้ามาแล้วก็อยากเลย นี่ ชิมให้ดู ลูกสาวอันป้าเพิ่นมาเล่นน้ำป้ามาเล่นน้ำแม่เพิ่น สุ่มแห้ง เม็ดบ้านยังมีอยู่ มันยังฝาดอยู่ต้องรออีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง จะไปตำก็ได้แม่มามักตำ แต่รุ่นนี้ ถ้าใครอดใจไม่ไหวก็กินได้เลยจ้ะ บัดนี้ สิ่งที่จะมาทำตอนนี้ก็คือ ป้าจะทำตั้งแต่เช้าแล้ว โน่นนี่นี่นั่นนั่น ไม่ค่อยมีเวลา นี่ไง นี่ไง นี่ เนี่ยสิ่งที่จะทำ สวยมาก ก็จะเอา เขาเรียกอะไรเนาะ ถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าฮาวเนาะ เอาฮาวเอาลาว มาให้ต้น โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว นั่นนะเวลาจะทำเวลาจะเอ่ยซื่อละลืมเลย ถั่วลันเต้า ที่จริงอยากทำดีกว่านี้แต่ว่า เวลามันไม่มีแล้ว ก็จะใส่เห็ดข้างเนาะบ่แม่นลาวบ่แม่นอันนี้เนาะข้างคนอีสานเรียกเห็ดข้างข้างบักถั่วแต่อันนี้ไม่ใช่ถั่วฝักยาวอันนี้เป็นถั่วลันเตาจ้ะ จะทำยังไงดีเนาะนี่เนาะ เอา มื้อนี้ เอมม่า นอนจ้ะพี่น้อง นอนน้ำพี่ออยบ่อีหล่าแต่ว่าบ่นอนเตียงพี่ออยนอนอันนี้เตียงน้อยๆที่นั่งเล่นเป็น daybed เป็นอย่างไรจ้ะพี่น้องอันนี้ เพิ่นบ่นอนน้ำเอ่ยเพิ่น วันนี้อ่ะไม่นอนกับแม่เหรอลูกอ๋อนอนกับพี่ออย
เพราะว่า และพรุ่งนี้เราจะไปไทย
อันนี้ก็คือเอมม่านอนกับพี่ออยเลยนะเมื่อคืนนี้ตื่นเช้ามาแม่เอมม่าก็ต้องรีบไปซื้อเสื้อเพราะว่าแม่โทรมาตอน 2-3 วันที่แล้วว่าอยากได้เสื้อแขนยาวแต่ว่ากันหนาวแต่เป็นสำหรับนอร์เวย์ก็จะเป็นหน้าใบไม้ผลิใบไม้ร่วงก็คือไม่หนาวมากนะจ๊ะพอดีไปแล้วก็เจอแต่เสื้อเป็นแจ็คเก็ตแต่เป็นแจ็คเก็ตแขนสั้นเลยพี่น้องก็เลยต้องซื้อเพิ่นแล้วกระเป๋าไม่พอ กระเป๋าไม่พอแม่เอมม่าก็เลยต้องไปซื้อกระเป๋าตอนเช้าที่ร้านอารูพีสขนาดลดราคาในกระเป๋าใบนี้ก็ถือว่าซื้อแพงอยู่1,100ก็ประมาณ 3,200 บ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องอันนี้คุณสากำลังจัดอยู่ว่าจัดนอนซ้ายขวาอะไรมันจะพอดีไหมเพราะว่ากระเป๋ากลับบ้านมันเยอะเนาะ อันนี้ก็เข้ามาในบ้านแล้วจ้ะบัดนี้จะเอาไปแพ็คของแพ็คเสื้อผ้าแม่ต่อแล้วจ้ะอันนี้ก็คือของที่แม่เอมม่าเอากลับบ้านไม่ได้ประมาณ3กระเป๋าด้วยจ้ะเนี่ยคือเอาออกหมดเลยเอากลับไม่ได้จ้ะแล้วขอบคุณน้ำใจหลายๆด้วยจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย